เดี๋ยวนั่งนี่ โยมมานั่ง ขอให้อ๋อยนะและโยมนะสุขภาพแข็งแรงนะ
ค่ะ ค่ะ
และสู้ชีวิตต่อไป
จ้า
นะอย่าไปคิดอะไรมาก เราเกิดมาแล้วต้องสู้
โชคดีนะที่อยู่ที่นี่
อ่าได้ได้
โชคดี
ดีแล้วล่ะมีมีอะไรขาดเหลือก็ไปที่วัดใช่ไหมอ๋อยเข้าใจไหม
มีอะไรจะพูดกับเพื่อนก็
ติดเชื้อกระแสเลือดครับ แล้วไปฉีดวัคซีนนะ
ครับ วัคซีนอะไรครับ
วัคซีนเข็มแรกที่บางซื่ออะไร
วัคซีนโควิดเหรอ
ไม่เป็นนะ
ไม่ไม่ไม่ใช่เนาะ
ไม่เป็นเดี๋ยวไปฉีดป้องกันไว้
อืม
ไปยังกันเปรมรักษากันมาจ้ะ
คุณ คุณคุณคุณลุงคุณลุงไปอะไรมาขาถึงขาถึง
ขี่จักรยานแล้วรถรถมันล้มมาเป็นแผลโทษทีเป็นแผลแค่เนี้ย
ขาดนะครับ อืม
อันนี้นี่แผลเก่า
ครับอ๋อขี่จักรยานรถล้ม
ฮะ
อืมนานยังครับตรงนั้นที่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 
ตั้งโควิดรุ่นแรกเลยอ่ะ
อ๋อตั้งแต่ปีแรกๆที่เป็นโควิดเลยเนาะอ๋อก็คือขาคือตัดโดนตัดขาช่วงนั้นเลย
ครับ ฮะ เดินเลยครับผม
กี่ปีนะครับที่ใช้ชีวิตแบบนี้
สองสามปีแล้วเนี่ย
สามปีแล้วคุณลุงประกอบอาชีพอะไรยังไงอะครับ
ก็ขายลอตเตอรี่
ขายลอตเตอรี่
นี่เอานี่ก็เอาหมูย่างแม่ไปขายหมูหมูฝอยข้าวเหนียวไปขาย
อืมขายลอตเตอรี่ด้วยแล้วก็ขายข้าวเหนียวหมูย่างด้วย
ฮะ
ครับ อืม
เจ็ดสิบแปด
อืมครับ คุณลุงเอ่อ ลอตเตอรี่เนี่ยคุณลุงคุณลุงไปรับเองหรือว่ายังไงครับ
แม่แม่ผมไปรับ
แม่ไปรับให้เนาะแล้วก็คุณลุงก็เอ่อนั่งรถนั่งรถสามล้อ
ครับผม อยู่ นะนะโยกอะรถเข็น
สามล้อโยกครับ
รถโยก
อืม
ไปไหนไกลไกลหน่อยก็ได้ใบนึงก็ยังดี
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ยืมโยกยันวานิดน่ะ
เมื่อวานไปถึงไหนครับคุณลุง
นี่โยกโยกอย่างนี้ไปวานิดน่ะ
โอ้ขายก็พอขายได้ใช่ไหมครับคุณลุง
เขาได้ใบสองใบก็ยังดีเออ
ได้ใบสองใบเองอืม
หวยก็แพง
ก็นำเงินมามาเลี้ยงมาเลี้ยงดูคุณแม่เนาะอยู่กันสองคนก็คือมีรายได้ทางเดียวเนาะครับ
ก็นี้ฮะครับผม นี่โอ้ทุกอย่างผมไม่ต้องอะไรเลย
ครับ แล้วการไปอยู่ที่บ้านเป็นยังไงครับตอนนี้ก็คือ เอ่ออยู่กันบ้านหลังนี้เลย
ครับ
น้ำไฟเป็นยังไงครับคุณลุง
ไปหลังคารั่ว
หลังคารั่ว
ฮะ
อืมแล้วจากน้ำท่วมตรงนี้ก็คือบ้านก็ทรุดโทรมแล้วนะคุณลุง
ฮะคุณโจมมันก็ต้องผูก
อืม ครับ คุณลุงอยาก
ก็มีเทศบาลเขามันจะมาทำให้เขายังไม่มาเลย
เทศบาลของที่ไหนครับ
บางม่วงฮะ
บางม่วงเนาะเจ้าหน้าที่เทศบาลบอกบอกจะมาทำบ้านให้ใหม่
ฮะ ครับผม
แต่ยังไม่มาเนาะ
ยังไม่มานี่
อืม
ทำเรื่องไปแล้วให้ถ้าให้ให้พี่เขาเซ็นไปแล้วขออนุญาตขนของอะไรเงี้ย
ครับอื คุณลุงวันหนึ่งขายลอตเตอรี่ได้กี่วันกี่ใบครับคุณลุง
บางทีก็ไม่แน่บางทีก็ สามสี่ใบห้าใบเต็มที่ก็สิบใบ
ครับอืม
สิบใบ
คุณลุงเคยอดข้าวอดมื้อกินมื้อไหม
เคยครับ
บ่อยไหมครับอืม
ก็ไม่ค่อยบ่อย
ไม่ค่อยบ่อยเนาะ
ที่ว่ามาให้นั่นเลย
อืมครับ
นี่ก็ได้ก็ได้ได้ได้ของพี่เขาแหละใช่เขาช่วยช่วยผม
คุณลุงอยากได้อะไรเพิ่มอยากให้ใครมาช่วยเหลืออะไรตรงนี้บ้างไหมครับ
หลังคาเยอะหลังคาไม่รั่ว
คามันรั่วเนาะอืมรถรถเข็นคุณลุงใช้ได้อยู่ปกติไหมครับรถที่เข็น
ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ
ไม่มีอะไรเสียเนาะ
ไม่มีครับ
อืมครับแล้วทีเนี้ยการการเข้าออกภายในบ้านตอนที่น้ำเนี่ยตอนนี้น้ำมันท่วมแล้วคุณลุงเข้าออกลำบากไหมครับ
ร้านพวกมันเนี่ยผมต้องไปอย่างเนี้ย
ครับแล้วผมเห็นคุณลุงต้องปีนกำแพงต้องปีนปีนกำแพงข้ามไป
ต้องไปรู้ต้องแคบ
ลำบากไหมคุณลุง
โอ้โหยอดโกงหายหลัง
เกือบหงายหลังเนาะอืม
มันสูง
ตรงนี้ตรงนี้ทำไมไม่ไม่มีใครมาทำสะพานให้เหรอครับคุณลุงหรือว่าไม่ได้ขอไปหรือว่ายังไงครับ
ไม่ผมไม่ได้ขอเราที่ข้างบ้านเขาทำเนี่ยร้านปลาเขาทำให้
อ๋อร้านข้างข้างบ้านเขาทำให้เนาะ
เขาทำให้ฮะ
อ๋อไอ้ที่เนี้ยนะเขาทำให้เนาะ
เขาผมก็ได้ผมเนี่ย
อืม
ก็ได้เขาแหละ
ครับอืมซึ่งซึ่งเวลาเห็นผมเห็นคุณลุงข้ามก็คือเกือบหงายหลังเลยนะต้องข้ามรั้วกำแพงอะเนาะ
ครับผม เนี่ยข้ามด้วยข้างเนี่ยยาวดีครับ
สูงอยู่นะ ครับอืม
ไปไปก็ต้องไปใช่ป่ะ
อืมขายก็ต้องไปขายแล้วคุณลุงนะก็ต้องออกไปขายลอตเตอรี่เนาะ
ต้องไปขาย ครับ
ถ้าอยู่บ้านก็ไม่ได้เงินเนาะ
ไม่จะตังค์
อืมครับอันนี้คุณลุงคุณลุงคุณลุงได้ได้ได้รับเบี้ยยังชีพคนชราอะไรพวกนี้ไหมครับ
เดี๋ยวไม่ได้ฮะ
ไม่ได้เลยเหรอ
ยัง
อืม
เดี๋ยวได้ได้คนพิการ
ได้คนพิการอ๋อครับ
ครับ ไปยิ้มไปยิ้มเอาไปยิ้มมากู
ซื้อหวยเหรอ ไปกู้มาเท่าไหร่ครับคุณลุง
กูหมื่น
หมื่นหนึ่งเอามาซื้อลอตเตอรี่
เอาซื้อลอตเตอรี่แล้วก็เนี่ยค่าน้ำค่าไฟอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อแล้วที่เหลือก็มาจ่ายค่าน้ำค่าไฟในบ้านเนาะ
ก็ดู ครับในบ้านอยู่ในบ้านสองนะครับ
ครับอืมแล้วแล้ว
ไปยิ้ม
อ๋อ
ไปยิ้มมาลอตเตอรี่แพงเราก็ต้องเอา
เขาต้องเขาเขาขายเขาขายคุณลุงแพงก็ต้องเอา
เนี่ยแล้ว เนี่ยเขาขายเก้าสิบ เก้าสิบแล้วก็ได้สิบบาท
อืมลุงก็มาขายใบละร้อยเนาะอ๋อครับ
แล้วก็แล้วสายพิการ
อืมครับครับอ๋อ
วัดก็ช่วยมั่งอะไรมั่ง
อืม
ข้าวหมดก็เข้าไปเอา
อืม
อาจารย์ใจดี
ครับได้ได้ข่าวหลังคารั่ว
เออร่วงอะไรน่ะ
อืมยังไม่มีใครมาซ่อมให้ใช่ไหมคุณไม่มีเงินซ่อมใช่ไหมคุณยาย
อะไรล่ะ ไม่รู้เทศบาลเขาขอไปแล้วอ่ะเขาเงียบ
เทศบาลบางม่วงเนาะขอไปแล้วแต่ว่าเขาลงมาดูยัง
อ่า เขาดูแล้ว
ลงมาดูแล้วนานยังครับ
มาดูแล้วสองสามหนแล้ว
นานยังครับที่เขามาดู
มาแล้ว
มาแล้วล่ะ
นานแล้วแต่ยังไม่ยังไม่มาเนาะ
อ่า
แล้วแล้วเรื่องทางเดินตรงนี้ขอไปยังครับน้ำท่วมตรงเนี้ย ไม่ได้ขอ คุณคุณลุงเขาเดินออก
พอดีมันพออยู่กันได้ก็เลยไม่ได้ขอ
อ๋อพออยู่กันได้แต่เมื่อกี้
พอดีบ้านมันก็ขายปะเขาก็ขอ
อ๋อ
ขอว่าคนสั่งรุ่นเดิน
ครับ ก็คือ
มันก็เดินลำบาก
ก็คือได้ได้ได้ข้างบ้านเพื่อนบ้านช่วยทำสะพานไม้ตรงนี้ให้เนาะแต่ว่าก็ยังไม่สะดวกต่อคุณลุงเนาะเพราะคุณลุงต้องข้ามกำแพงไปฝั่งนู้นเนาะ
เออ ใช่
อืมตรงนี้คุณยายอยากได้อยากได้สะพานไม้ที่ตรงนี้เลยไหมหรือว่ายังไงดีเอ่ยหรือว่า
คุณยายอยากได้อะไรเพิ่ม
ค่ะ
อยากได้อะไรเพิ่มไหมครับ
<laughs>
พูดได้เลย
ก็อยากได้หลังคาบ้านเพิ่ม
อืมอยากให้เปลี่ยนหลังคาใหม่นะเพราะตอนนี้หลังคามันรั่ว
<laughs> จ้ะ
ครับ
ฝนตกมาหลายก๊อกแน่เลยล่ะ
อืม ครับ แล้วตอนนี้ก็คือคุณลุงเป็นคนทำงานเพียงคนเดียว
ค่ะ
หาเลี้ยงคุณยายด้วยเนาะ
แต่ ยายก็ช่วยขายหมูฝอยเดินขาย
อ๋อคุณยายเดินขายหมูฝอยครับถุงเท่าไหร่ครับคุณยาย
สิบบาท
สิบบาทข้าวเหนียวด้วยไหม หรือว่าหมูฝอยอย่างเดียว
ข้าวเหนียวด้วยหมูฝอยข้างบน
ข้าวเหนียวด้วยหมูฝอยด้วยอ๋อถุงละสิบบาท
กองกอง
ครับพออยู่ได้ไหมคุณยาย
ก็พอพออยู่ละเพราะว่าไปกู้เงินก็มาซื้อหวย หมื่นหนึ่ง
ครับ
หวยก็เก้าพัน
อืมครับ
พอขายตัวละหมดแล้วรีบไป ที่นู่นอ่ะกองฉลากอ่ะ
ครับ
ไปเอง แต่เอามาใหม่
อืม
ก็ได้สองปึ้ง
ครับ
ได้สองพัน
คุณยายคุณยาย อ๋อลุงต้องต้องเดินอย่างนี้เนาะ
บ้านก็มาไปหนึ่งเต็มเต็ม
อืม
มีครับ
ทำไหมมีมีแล้วเนาะ
ครับ
อืม
โอเค
ไหนลุงหลังคารั่วตรง
แล้ว
เดินไม้เท้าด้วยนะ
ไหน
อ๋อนี่ไม้เท้าอย่างนี้เนาะ
นี่ฮะ
แล้วก็เท้านี่
มันจะเป็นใหญ่ทั้งนั้นเลยเนี่ย
คนก็ให้มาเนี่ย
อืมหลังคารั่วตรงนู้นนะ
อ๋อ
เราก็อยากได้หลังคาใหม่
ครับ
ครับ
อยากทำหลังคาใหม่นะลุงนะ
เออ
ก็อยู่อยู่กันมาสองคนครับคุณคุณคุณตา
ไว้ไม่เคยไม่เคยเสียค่าที่เลย
ต่อเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับ อืม
เรียกเลยนะ เขาดึงดึงเลยดึงเลยขายง่าย
ครับ รถที่คุณลุงซื้อมาหรือว่ายังไงครับ
เทศบาลให้ครับ
เทศบาลให้มาเนาะครับ
อืม
อืม โอเค
ไอ้ต้ม
อ๋อเราก็ต้อง
ตรงนี้นะฮะ
มาอย่างนี้แล้วก็มาเอานี่นะลุงเนาะ
อ่าไปขึ้นตรงนู้น อ่านี่เนี่ย
อ่า ขึ้นถนัดนะ
อ้าวยาย อืม
สายอ่ะ สายรัดนั่นน่ะ หล่นนะหล่นห้อยอยู่ข้างนอก ห้อย
ไปไหนอะ เร็ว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  ไปนะ
ใต้
เอา เปิดหัว <laughs>